แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 73 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 2 บอกเวลาเริ่มต้นหรือเวลาสิ้นสุด ข้อ 1 พ่อใช้เวลาล้างรถ 4 ชั่วโมงนะคะ เริ่มจาก 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา ต่อไปก็ต้องเป็น 11 นาฬิกานะคะ เขียนได้ว่า 11.00 น. จุด ข้อ 2 แม่ใช้เวลาซื้อของที่ตลาด 3 ชั่วโมง เริ่มจาก 13.20 น. จุด 14.20 น. จุด 15.20 น. จุด ต่อไปก็ต้องเป็น 13 14 15 ต่อไปก็เป็นเท่าไหร่คะ 16.20 น. จุด ข้อ 3 ขุนใช้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัด 6 ชั่วโมง เริ่มจาก 23.15 น. จุด 0.15 น. จุด 1.15 น. จุด 2.15 น. จุด 3.15 น. จุด 4.15 น. จุด ต่อไป 4 แล้วก็ต่อไป 5.15 น. จุด ข้อ 4 ใบบัวใช้เวลาอ่านหนังสือ 2 ชั่วโมงนะคะ จาก 21 มาเป็น 20 จาก 20 ก็ต้องมาเป็น 19 นะคะ ก็คือเริ่มจาก 19.05 ไป 20.05 21.05 จำนวนที่มาก่อน 20 ก็คือ 19.05 น. จุด ข้อ 5 ต้นกล้าใช้เวลาเก็บมังคุด 5 ชั่วโมงนะคะ จาก 10 นะคะ 10.10 9.10 ย้อนมานะคะ 8.10 7.10 6.10 6 ถอยหลังมาก็ต้องมาเป็น 5.10 น. จุด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 73